เที่ยเดียวละเที่ยเดียวเที่ยเดียวขอเที่ยเดียวละท่อนั่นละเจ้า
เทือเดียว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 ขอเทือเดียวเท่านั้นแหละเจ้า
ขันบ่ให้กะสีคุ้มเอาขอกับเจ้าละเที่ยเดียวเที่ยเดียว เที่ยเดียว โอ้ยอาเราป้องไปครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนที่กำลังรับชมอ้ายไก่ไทยบ้านแก้วนะฮะร็อคสตาร์โลกซาตานภาษาไทยล่ะ เตรียมรับไอเทมแห่งโลกวิญญาณครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับเข้ามาแล้วกดเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างนั้นนะฮะกดไลค์ก่อนก่อนกดไลค์ผมคนละหนึ่งโบกนะครับผมนะหนึ่งครั้งหรือหนึ่งโบกหนึ่งโบกหรือหนึ่งครั้งครับผมนะแล้วผมจะทำการสุ่มให้ดูว่ามันหมดเพชรหลายเติบเท่าไหร่หรือเบิดเท่าไหร่นะผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะสุ่มให้ทุกคนได้รับชมกันพร้อมกันเลยทีเดียวนะใส่ละเพชรผมมีอยู่ประมาณจดไว้จดไว้นะเดี๋ยวขออนุญาตจดเพชรตัวเองก่อนนะหนึ่งสามสี่ ห้าหกสองนะโอเคหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเพชรนะผมนะหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสองเพชรจดไว้ซ้อยข่อยเพื่อนนะกำลังรับชมนะจดซ้อยกันมา อีจะ for again hell you for again and number one you for rock star and for again hell for again มาพร้อมแล้วบาทที่นี่ เอาไม่ต้องป้องไปครับพร้อมแล้วครับกดไปได้แบบพิเศษหนึ่งครั้งครับ เพชรหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสองเพชรนะผมใครกดไลค์ขอให้สุ่มทีเดียวได้นะผมนะใครไม่กดไลค์ขอให้ลดเกลือความได้ไหม แกเอากดไลค์เจ้าของกัน สวยสวยสวยพี่ดอกฟังสวย เนี่ย นกแต่แต่บินความไปตัน ผู้หญิงหัวล้าน นั่นแหละ ซ้ำนี่แหละไปว่าเป็น <laughs> เว้ยหาขวสสอยวกไปวนมาอยู่ไอ้จัดซื้อบึ้งเลยพี่น้องนะฟังบึ้งกันนะอ่าเอาแบบพิเศษหนึ่งครั้งนะปิด ปิดแอนิเมชันมาเนาะว่าได้ปิดเลย อ้าว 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 โอ้ยกูบอกเลยว่าใครกดไลค์ขอให้สุ่มทีเดียวได้เป็นไหนกดไลค์ให้เจ้าของเป็นไหนสัวโอ้โห อืมเฮ้ยเบี่ยวเอ้ย สุดยอดดีวะโอ้ my god กดไลค์เลยไปสัว บ่เชื่อกดไลค์แบบบ่เชื่อกดไลค์โลด ป้าตีทัวสุดยอดเป็นคุณได้รับรางวัลเอาได้แล้ว อีหยังอ่ะ เอา เว้ยเชียร์เดียวได้ไหม <laughs> บอกเลยว่ากดไลค์มาพี่น้อง กดไลค์กดไลค์โอ้ต้องกดหัวใจข่อยแล้วแบบนี้เอาดิซุ่มผู้อะไรครับเหมือนห้าสิบเพชรพุ่นมา โอ้โห โอ้โหเว้ยมากับดวงตัวนี้ นี่เราคนหมานพี่น้อง แมน โอ้ยโอ้พอติดตัดคลิปได้ไหนว่าจิทุ่มแซ่บๆกดตกลงว่าเอาได้แล้วเจ้ จี เอ็ม อ๋อเคยข่อยง่ายเด้อเจ้าเนี่ย <laughs> กดพิเศษพี่น้องกดพิเศษ พิเศษหาสิบได้เลย โอ้โห เอาคือได้มา <laughs> เอาได้แล้วเตี้ย ใส่ไปใส่ซูบึงด้วยปะเนี่ยของเราจะเป็นที่ห้องแต่งตัวนะเดี๋ยวใส่ซูบึงไปดอกมันงามซ้ำไหนอะนะได้ง่ายแท้แพ็กเกจเนี่ยอ๋อใส่ซูบึงก็ได้อ๋อใส่โหลดไปดองสุดไหมแก้วเรียบร้อยไปดองกดไล่ซะบ่เสียข่อยกดไล่โลดอืมได้แล้วเมียมันก็เทียเดียวเทียเดียวละเทียเดียวเทียเดียวขอเทียเดียวละท่อนั่นละเจ้า
เทือเดียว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 ขอเทือเดียวเท่านั้นแหละเจ้า
ขันบ่ให้กะสีคุ้มเอาขอกับเจ้าละเทียเดียวเทียเดียวเทียเดียว